สวัสดีครับ เมื่อหลายปีก่อน ผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่เคยได้พบเจอกับเรื่องราวน่ากลัว ที่สร้างความขนหัวลุก ให้กับผมและเพื่อนๆอีกหลายคน แบบชนิดที่ว่า เรื่องราวในครั้งนั้น มันก็ทำให้เพื่อนของผมคนหนึ่ง กลายเป็นคนที่เห็นผีไปตลอดชีวิต ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆผมเองก็เคยประกอบอาชีพกลางคืน ซึ่งก็คือการเป็นนักดนตรี ที่เล่นตามร้านอาหาร และรับงานกลางคืนทั่วๆไป ในช่วงเย็นวันหนึ่ง ผมก็ได้รับการติดต่อจากพี่ที่รู้จักกัน ซึ่งแกชื่อว่าพี่นิด ซึ่งก็เป็นพี่ที่พวกเรารู้จักกันในวง โดยที่แกก็บอกกับพวกเราว่า แกจะเปิดร้านอาหารร้านใหม่ โดยที่แกร่วมหุ้นกับแฟนของแก ที่พวกเราก็พอจะเคยเห็นหน้าอยู่บ้าง ซึ่งแกก็อยากจะให้วงของพวกเรา ไปเล่นเปิดร้านในวันนั้น พวกเอ็งช่วยพี่หน่อยได้ไหม พี่เปิดร้านอาทิตย์หน้า พี่ไม่รู้จะให้ใครช่วยเลย หรือถ้าพวกเอ็งไม่ติดอะไร พวกเอ็งมาเล่นประจำที่ร้านเลยก็ได้นะ เมื่อพวกเราได้ยินแบบนั้น พวกเราก็ตอบตกลงครับ จนกระทั่งถึงในวันงาน พวกเราก็นัดกันทั้งหมด5คน โดยที่มีผมและเพื่อนนักดนตรีอีก3คน พร้อมกับเด็กมิกเสียงอีก1คน ก็ขับรถไปที่บ้านของพี่นิดด้วยกัน พวกเราก็ขับรถไปด้วยกัน3ชั่วโมงกว่า มุ่งหน้าลงไปทางภาคใต้ ซึ่งก็เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวประมาณหนึ่ง จนกระทั่งพวกเราก็ไปถึง แล้วพวกเราก็พบว่า บรรยากาศของร้านแห่งนั้น มันก็เหมือนกับยังสร้างไม่เสร็จ ประตูและกระจกทุกบาน ก็ยังถูกปิดด้วยหนังสือพิมพ์ รวมถึงแสงสว่าง และทำเลที่ตั้ง มันก็ห่างไกลจากผู้คน หลังจากที่พี่นิดออกมาต้อนรับพวกเรา แกก็ชวนพวกเราเข้าไปหลังร้าน แล้วก็จัดการหาอาหารให้พวกเราทาน ซึ่งพวกเราก็นั่งทานกันอยู่สักพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกอิ่ม แล้วก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำซึ่งห้องน้ำมันก็อยู่ทางด้านใน และเมื่อผมเดินเข้าไปครับ คุณผู้ฟังครับ ด้วยเวลาในตอนนั้น มันก็เกือบจะ1 ทุ่มตรง ตามเวลาที่เราได้นัดกัน แต่มันก็กลับกลายเป็นว่า ร้านก็ยังเงียบสงัด และไม่มีแขกสักคน เข้ามาที่ร้านในคืนนั้น ผมยืนงงอยู่สักพักหนึ่งครับ พร้อมกับอีกใจหนึ่ง ก็นึกสงสารแก แต่อีกใจหนึ่ง ผมก็คิดว่า แกอาจจะยังไม่ได้โปรโมท จึงทำให้ร้านของแก ก็ยังไม่เป็นที่รู้จัก และไม่มีลูกค้าในคืนนั้น ในขณะที่ผมคิดอะไรอยู่เพลินๆผมก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ที่เป็นเสียงของผู้หญิง ดังมาจากทางด้านหลัง เดี๋ยวพวกเขาก็มากันค่ะ ไม่ต้องห่วง ขอบใจมากนะ ที่มาช่วยกันวันนี้ เมื่อผมหันกลับไป ผมก็พบว่า มันเป็นเสียงของพี่ฝน ที่เป็นแฟนของพี่นิด และก็เป็นหุ้นส่วนของร้านแห่งนั้น ผมยกมือไหว้พี่ฝนครับ ซึ่งแม้ผมจะเคยเจอกับแกไม่กี่ครั้ง แต่ผมก็จำได้เป็นอย่างดี ก่อนที่แกจะยื่นบุหรี่มาตัวหนึ่ง แล้วก็บอกให้ผม ช่วยต่อบุหรี่ให้กับแก หลังจากที่ทำธุระเสร็จ ผมก็เดินกลับมาที่หลังร้าน แล้วก็บอกให้เพื่อนๆเตรียมตัว แล้วก็ขึ้นไปบนเวที เฮ้ย เราเล่นทุ่มหนึ่งใช่ไหม อีก5 นาทีเอง ไม่เห็นมีใครมาเลย เออ ช่างมันเถอะ เขาให้เล่นก็เล่น เมื่อกี้ข้าเจอพี่ฝน แกบอกเดี๋ยวก็มีคนมา หลังจากที่ผมพูดจบ พวกเราก็ขึ้นเวที แล้วก็เริ่ม sound check กันครับ ซึ่งหลังจากที่ sound check ไปได้ครึ่งทาง ผมก็หันไปเห็นพี่นิด กำลังยืนพูดคุยกับพนักงาน ด้วยสีหน้าและแววตาที่ไม่ค่อยดี ก่อนที่แกจะสั่งให้จัดไฟ ส่องขึ้นมาบนเวทีของพวกเรา แล้วก็ปิดไฟทั้งหมด ที่เปิดในร้านในวันนั้น พวกเรามองไม่เห็นอะไรเลยครับ นอกจากไฟสปอตไลท์ที่ส่องเข้ามา และพวกเรากันเองที่อยู่บนเวที ซึ่งหลังจากที่พวกเรา sound check เสร็จ ทุกอย่างมันก็เงียบสงบ ซึ่งก็เหมือนกับว่า มันไม่มีใคร อยู่ข้างล่างเวทีทั้งนั้น ในท่ามกลางความมืด ด้วยความรู้สึกงง ผมก็พยายามมองหาพี่นิด ซึ่งพี่นิดก็เดินผ่านออกมาหน้าไฟ แล้วก็พยักหน้าให้กับพวกเรา แล้วก็บอกกับพวกเราว่า ให้พวกเรา เริ่มเล่นดนตรีได้เลย พวกเราก็เริ่มเล่นเพลงแรกครับ ด้วยความรู้สึกที่มึนงง ซึ่งหลังจากที่ผ่านไปได้ครึ่งเพลง พวกเราก็เริ่มรู้สึกแปลก ที่เหมือนกับว่า พวกเราได้กลิ่นกลิ่นหนึ่ง ที่เหมือนกับกลิ่นควันธูป ลอยตลบอบอวนอยู่ในร้าน พวกเราก็พยายามไม่คิดอะไรครับ เพราะด้วยความที่เป็นร้านใหม่ ก็อาจจะเป็นพี่นิด หรือพี่ฝน ที่ทำพิธีอะไรบางอย่าง เช่นการไหว้ครู หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่อยู่ด้านหลังร้าน พวกเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ แต่ด้วยความมืออาชีพ พวกเราก็พยายามไม่สนใจ แต่มันก็มีสิ่งที่แปลกอีกครับ เพราะในช่วงประมาณเพลงที่5ที่6ไอ้โบ๊ท มือเบสที่เล่นอยู่หน้าเวที มันก็หันกลับมามองหน้ากับผม แล้วก็มองไปหาเพื่อนๆทุกคน พร้อมกับปล่อยสายเบส แล้วก็ยกมือขึ้นมาแตะที่ข้างหู เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่า มันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง อยู่ที่ด้านล่างเวทีนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกันครับ มันเป็นเสียงที่เหมือนกับโต๊ะหนักๆถูกลากมากับพื้นกระเบื้อง จนเกิดเป็นเสียงที่เสียวฟัน ดังสนั่นไปทั่วทั้งร้าน พวกเราก็พยายามตั้งสติ แล้วก็เล่นกันต่อไป จนเวลาก็ผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง จากเสียงที่ได้ยิน มันก็เริ่มเงียบลง และคุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้น พวกเราก็เริ่มได้กลิ่น คล้ายกับน้ำยาบางอย่าง มาพร้อมกับกลิ่นที่เหม็นอับ ที่เหมือนกับกลิ่นจากตู้เย็น ที่ถูกถอดปลั๊ก และเปิดประตูทิ้งเอาไว้ จนผมก็เริ่มเห็นไอ้โบ๊ท มันก็เลิกคอเสื้อขึ้นมา เพื่อปิดจมูกของมัน หลังจากที่เล่นต่อไปอีกสักพักหนึ่ง พวกเสียงต่างๆ ที่เหมือนกับมีคนทำอะไรอยู่ มันก็เริ่มเงียบลง ซึ่งถึงตอนนี้ ตาของผมก็เริ่มชินกับแสง แล้วผมก็พบว่า ผมเริ่มเห็นพี่นิด พร้อมกับพี่ฝน และลูกน้องอีกหลายๆคน ก็ยืนฟังเพลงอยู่ด้วยกัน ก่อนที่พี่นิด และลูกน้องของแก จะเริ่มทยอยออกไปนอกร้าน และปล่อยให้พี่ฝน นั่งฟังเพลงอยู่คนเดียว มาถึงตอนนี้ ผมก็เริ่มเอะใจแล้วนะครับ เพราะก็อาจจะเป็นไปได้ว่า พี่นิด ก็อาจจะวางแผนบางอย่าง เช่นการเซอร์ไพรส์แต่งงาน เพราะแกก็เคยพูดให้ฟังอยู่หลายครั้ง วันหลังจากที่ทำร้านเสร็จ แกก็จะลงหลักปักฐาน แล้วก็แต่งงานกับพี่ฝน ในตอนนั้น ผมก็เห็นพี่ฝน ก็ยิ้มด้วยความชอบใจ พร้อมกับปรบมือไปด้วยตลอดทั้งเพลง ซึ่งพอมันเริ่มมีคนดู ใจของพวกเราก็เริ่มมา จนมันก็เกิดเป็นความสนุก แล้วก็เล่นกันอย่างเต็มที่ ในขณะที่พวกเราเล่นกันต่อ อยู่ๆผมก็เริ่มรู้สึกว่า คนมันก็เริ่มเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมก็ได้ยินเสียงที่แปลก ที่เหมือนกับมีเสียงแทรกเข้ามาในหู ผ่าน in-ear ที่พวกเราใส่ โดยที่เสียงนั้น มันก็บอกกับพวกเราว่า อยากจะขอร่วมงาน และจะขอดูพวกเราด้วย ผมหันกลับไปหาเด็กที่ mix เสียงทันที ซึ่งมันก็ทำหน้างงเช่นกัน และเมื่อผมหันกลับมา ผมก็เริ่มเห็นผู้คน นั่งและยืนกันอยู่ตามจุดต่างๆ แต่มันก็มีสิ่งที่แปลกอยู่ครับ เพราะนอกจากพี่ฝน ที่นั่งสนุกอยู่กลางร้าน แต่กับแขกคนอื่นๆ พวกเขาก็กลับนิ่งเฉย ซึ่งไม่ว่าเพลงจะมันสักแค่ไหน พวกเขาก็ยังคงนิ่ง คล้ายกับคนที่ไร้อารมณ์ จนชั่วโมงแรกผ่านไป ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆ ผมก็ยิ่งรู้สึกแปลก มันรู้สึกอึดอัด แบบที่ผมก็บรรยายไม่ถูก จนถึงในช่วงท้าย ซึ่งก็เป็นช่วงที่พวกเราเล่นเพลงใหม่ๆ ไอ้โบ๊ทมันก็เริ่มออกอาการแปลกๆ มันเริ่มเล่นผิดๆถูกๆ แล้วก็เงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน ซึ่งก็เหมือนกับว่า มันได้เห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็มีอาการลกๆลนๆ แล้วก็หันหลังให้คนดู แล้วก็เล่นอยู่แบบนั้น ผมคิดว่ามันไม่ได้ซ้อมครับ แล้วก็เริ่มจับจังหวะไม่ได้ ซึ่งผมก็คิดว่า หลังจากที่จบงานนั้น ผมก็อาจจะต้องต่อว่ามัน จนถึงช่วงก่อนจะเลิกงาน ซึ่งหลังจากที่พวกเราเล่นไปได้เกิน2 ชั่วโมง ไอ้จักรที่เป็นนักร้องนำ มันก็ขอให้แขกทุกคน เดินมารวมตัวกันที่หน้าเวที แล้วก็จะขอจับมือ แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ไอ้จักรพูดจบ ผมก็เห็นแขกเหล่านั้น ค่อยๆเดินกันเข้ามา แล้วก็ยื่นมือขึ้นมาหาไอ้จักร ก่อนที่ผมจะเห็นไอ้จักร มันจะกระชากมือออก แล้วก็หงายหลังล้มลง แล้วก็หมดสติไป ถึงตอนนั้น พวกเราก็หยุดเล่นกันเลยครับ ทุกคนต่างก็อยู่ในความตกใจ ผมก็รีบวางกีตาร์แล้วก็วิ่งเข้าไปหาไอ้จักร ซึ่งสิ่งที่ผมเห็น ไอ้จักรน้ำลายฟูมปาก มีอาการมือเท้าหงิกเกร็ง ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงของไอ้โบ๊ทกระโดดลงไปด้านล่างเวที แล้วก็ร้องเสียงดังขึ้นมา ผมฝากไอ้จักรไว้กับมือกลอง แล้วก็กระโดดลงจากเวทีเช่นกัน และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็น มันก็ทำเอาผมต้องขนหัวลุก ผมเห็นไอ้โบ๊ท มันก็กำลังยืนช็อกตาตั้ง และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของมัน ผมก็เห็นเป็นพี่ฝน กำลังนั่งตัวแข็งทื่อ แขนและขาเหยียดตรง โดยที่ถูกมัดมือและเท้า ให้นั่งอยู่บนเก้าอี้ ในสภาพที่ตัวขาวซีด โดยที่มีสำลี อุดอยู่ที่จมูกทั้งสองข้าง ใช่แล้วครับ นั่นคือร่างของพี่ฝน ที่กลายเป็นศพ และน่าจะเสียชีวิต มานานมากกว่า1 สัปดาห์ ซึ่งหลังจากที่พวกเราเห็นแบบนั้น ทางพี่นิด และลูกน้องของแก ต่างก็รีบวิ่งกันเข้ามา แล้วก็จะพยายามกันพวกเราออกไปที่หลังร้าน ซึ่งผมก็พยายามตั้งสตินะครับ แล้วก็มองไปรอบๆแล้วผมก็พบว่า นอกจากศพของพี่ฝน ตัวของพี่นิด และบรรดาลูกน้องของแก แต่กับแขกคนอื่นๆที่ผมเห็นอยู่มากมาย ก็กลับไม่มีแม้แต่คนเดียว หลังจากนั้น พวกเราก็ออกไปกันที่หลังร้าน โดยที่ไอ้จักร ก็ยังนอนไม่ได้สติ จนลูกน้องของพี่นิด ก็ต้องช่วยกันพาไอ้จักร ไปส่งที่โรงพยาบาล ส่วนลูกน้องของพี่นิดที่เหลือ ต่างก็ช่วยกัน เก็บศพของพี่ฝนใส่โลง แล้วก็พาขึ้นรถตู้ ออกไปจากร้านในคืนนั้น มาถึงตรงนี้ ไอ้โบ๊ท มันก็เริ่มสติแตก แล้วก็ต่อว่าพี่นิดหลายอย่าง จนลูกน้องของพี่นิด ก็ถึงกับต้องควักปืนออกมา จนพวกเราทั้งหมด ก็ต้องช่วยกันห้ามปราม แล้วก็ดึงสติของไอ้โบ๊ท ให้สงบลง และหลังจากนั้น พี่นิดก็เล่าให้พวกเราฟังครับ ซึ่งแกก็ยอมรับตามตรง ว่าแกนั้น ว่าจ้างพวกเรา มาเล่นให้แฟนเขาดู เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ พี่นิดบอกกับพวกเราว่า ร้านอาหารร้านนี้ มันเป็นความฝันของพี่ฝน ที่ตั้งใจจะเปิดร้านด้วยกัน ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่ฝนก็ร่างกายไม่แข็งแรง จนในที่สุด ช่วงก่อนเปิดร้านได้1 สัปดาห์ อาการของพี่ฝนก็กำเริบหนัก จนกระทั่งในที่สุด แกก็เสียชีวิตไป ส่วนทางด้านของไอ้จักร ที่มันช็อกจนสลบ และหงายหลังด้านบนเวที ซึ่งหลังจากที่มันออกจากโรงพยาบาล มันก็บอกกับพวกเราว่า ในตอนที่มันยื่นมือ ไปจับแขกที่มาร่วมงาน มันก็กลับเห็นแขกเหล่านั้น ไม่มีขา เนื้อตัวเป็นสีดำ และแขกเหล่านั้น ก็ได้พยายาม จะกระชากมันให้ตกลงไป ส่วนทางด้านของไอ้โบ๊ท มันก็บอกกับพวกเราว่า นอกจากแขกที่อยู่ด้านล่าง มันก็กลับเห็นแขกนั่งอยู่ด้านบน แล้วก็แกว่งขาไปมา โดยที่นั่งอยู่บนคือ ที่สูงเกือบ5 เมตร จนทำให้มันขนลุก แล้วก็เล่นผิดๆถูกๆจนต้องหันหลังกลับมา ในท้ายที่สุด พี่นิดก็ขอโทษพวกเรานะครับ แล้วแกก็ร้องไห้อย่างหนัก เมื่อพวกเราเล่าให้แกฟังว่า พวกเราเห็นพี่ฝน ในลักษณะที่เป็นคนจริงๆมาร่วมดูดนตรีของพวกเรา แบบที่มีความสุข รวมทั้งก่อนที่จะเริ่มงาน พี่ฝน ก็ยังมาขอต่อบุหรี่จากผม ส่วนแขกอื่นๆที่มาร่วมงาน ที่พวกเราเห็น อยู่ตามที่ต่างๆพี่นิดแกก็ไม่ทราบนะครับ แล้วแกก็ไม่เห็นจริงๆซึ่งผมก็คิดเอาเองว่า อาจจะเป็นแขกกลุ่มแรก ที่พี่ฝนเชิญมาร่วมงาน จากโลกหลังความตาย และเรื่องราวทั้งหมด แม้ผมจะไม่อยากโทษแก แต่มันก็เป็นความจริงที่ว่า จากการกระทำของพี่นิด ที่อยากให้แฟนของแกได้ฟังเพลง มันก็กลับทำให้พวกเราทั้งหมด ก็ต้องเห็นผีแบบน่าเหลือเชื่อ จนทำให้ไอ้จักร ที่สัมผัสมือกับผีเหล่านั้น ก็กลายเป็นคนที่เห็นผี ไปตลอดชีวิต